สวัสดีครับ วันนี้เกียรติพลไปเรื่อยพาลุย พาทุกคนมาส่องเห็ดตอนตีเกือบตีห้าแล้วนะครับ ที่เขากระโดงนะครับ น้องๆพี่ๆนานามาด้วยกันหลายคนเลยนะครับ เมื่อกี้อ่ะ เห็นพี่พี่ที่เข้ามาก่อนนะครับมาส่องก่อน ได้เต็มตะกร้าเลย จากเมื่อวานที่มาเห็ดงอกนะครับ เห็ดสวยด้วย นี่ก็จะไปหากันนะครับ ไปหากันเลยนะครับ ไปกัน เราเข้ามาได้สักครู่แล้วนะครับ เออนี่ได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ นี่ เกาะแดงครับ โอ้โห สะท้อนมากเลยแสง นี่เห็ดดำทางนี้ครับ นี่ เป็นกอเลย ดอกแข็งๆสวยๆนี่ครับ นี่เกาะแดงอยู่กับเขาด้วย นี่มีแต่ดอกประมาณนี้นะครับ เหมือนเมื่อวานเลย ดอกแข็งๆถึงเขาจะแก่แต่ดอกเขาแข็งครับ นี่เยอะเลย ไปต่อกันครับ นี่ครับ เห็นนั่นแหละ เยอะเลย เปิดไฟฉาย อันนี้ไม่ได้เปิดไฟฉายแค่ใช้ไฟกล้องเลย ทางนี้ด้วยนะครับ ดอกเล็กๆน่ารักน่ารัก ทางนี้ด้วย ตัวนี้ด้วยครับนี่ ยังไม่สว่างครับตีห้ากว่า อ๋อ <laughs> นี่ครับ ไฟฉายช่วยดีกว่า เห็ดดำนะครับนี่ ดอกตูม ทางนี้ดอกบาน นี่ทางนี้ด้วยนะครับนี่ สามดอก นี่เข้าป่ามาได้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับนี่ได้เกือบครึ่งตะกร้าเลย นี่ เห็ดถึงดอกเขาจะน้อยนะครับแต่ดอกเขาแข็งนะครับ ดอกเขาขาดน้ำแต่ดอกแข็งมาก หาต่อกันเลย เห็ดครกครับ หนึ่งดอก อึ๊บ ตรงนี้หนึ่งดอก ตรงนี้ด้วยนะครับ ครับอยู่นี่ สี่ห้าดอกครับ ข้ออื่นนะครับ อะไรนะ ข้ออื่นครับนี่ เห็ดอะไรครับ ข้ออื่นสามดอก ข้ออื่นนะครับนี่ อยู่ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกับเมื่อกี้ สามดอกสี่ดอก สามดอกครับ นี่ สวยๆ ข้ออื่นนะครับ เบิ้งเดียวเลยนะครับเบิ้งเดียวที่ผมหาเมื่อกี้แล้วก็เดินหาเรื่อยๆเขาก็มี ออกเป็นเวิ้งของเขาเลย นี่ นี่ด้วย มีอีกไหมเนาะ หาต่อครับ เห็ดดำนะครับนี่
เจอแล้วนะคะ เห็ดดำ
สวย
สวยมากๆงัดมาหมดเลยนะคะ ทายสิกี่ดอกว้าย
<laughs> หลายดอกเลย
หลายดอกเลยนะ
อันนี้ยังไม่สว่างดีนะครับเราใช้ไฟฉายช่วย
โอ้ ดูดูดู
แต่พวกเราเกือบเต็มตะกร้ากันแล้วนะครับ
โอ้ดูดิ
นี่
โอ้ย
นาเรียกมาถ่ายแต่ทางนี้มาก็เห็นหนึ่งดอกตรงนี้นะครับ นี่ นี่
อะไรไปเลย
<laughs> ปริไหน
เห็นสักดอกเลย
ไหน
มันบอกแย่ๆนู่น
ไม่เห็น นั่นไงนั่นไงเห็นดอกเห็นดอกตูมนะไหมเห็นไหม ไม่เห็นผมเก็บนะ
เออเออ ไหน ไม่เห็น
นี่ เห็ดกอนะครับหนึ่งดอก ทางนี้ด้วยนะครับ นี่ นี่
ยังไม่ได้ชื่นชมกับเขาเลย
ยังไม่ได้เหมือนกันนี่ครับ ทางนี้ด้วย เห็ดกอ โอ้อะไรกัดมือ อะไรกัดมือเอ่ย นี่ มองหาไปด้วยกันนะครับ นี่ทางนี้ด้วยนี่นี่นี่ นี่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 อยู่ทางนี้ครับเกือบเต็มแล้วเนี่ย โอ้ยวางตะกร้าทับ โอ้ติงอา ปาดได้อะเอ้ย เออ นี่เยอะเลย ไปต่อกันเลยนี่ครับเกาะแดงครับไหนปลิ
กระแดงกระแดงกระแดง
ปลินั่นไง
ไหน
มันกระโดดได้ได้ไงพนิก
มันจะข้ามมาหาน้าน่ะ
เออเห็นเขาจะมาแย่งเขา
นิสัยมันน่ะเออ
เออ <laughs> ดงเกาะแดงครับเมื่อกี้ผมเห็นยี่สิบกระดอกแล้วนะครับ
ฉันเห็นสองดอกเอง
แต่ผม แต่ผมไม่ได้เรียกใครมากิน
นี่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 ตุ่มๆน้อยๆในใน
ไปเก็บตรงนี้แล้วเมื่อกี้ ไปต่อกันเลยนะครับ หาก่อน เห็ดกอครับนี่เยอะเลย หนึ่งดอก ไม่เอา นี่ครับนี่ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ตัวไหนอีกเมื่อกี้ นี่ นี่ครับ นี่ ดอกตูม เอาหมดเลย ยังมาเห็นเห็ดดำทางนี้ด้วยนะครับ นี่เกือบเต็มแล้ว ไหนเนาะ เห็นตรงไหนเนาะเห็ดดำเมื่อกี้ ส่องก่อน เห็นเห็ดดำตรงไหนแล้วครับทุกคน อ๋อนี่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  นี่ด้วยนะครับนี่ สวยมากเลย นี่ ดอกตูมๆสวย หาต่อก่อนครับ เห็ดจมูกวัวครับ สองตูม นี่ทางนี้ด้วยนี่ นี่ครับ เยอะเลย ทางนี้ด้วย นี่ ทางนั้นด้วยนะครับ นี่ สองสามตูมเลย นี่ ตูมเล็กๆนี่ด้วยครับ เก็บเห็ดวันนี้สนุกมากเลยนะครับสนุกจริง อ๊บอ๋อหล่น ใส่ตะกร้าก่อน วันนี้ไม่ได้ตัดขาเห็ดเลยนะครับ เห็ดแข็งแล้วแม่แม่แกแม่ท่านอยากตัดนะครับเลย ไม่ได้ตัดจะเอาไปให้แม่ตัดขาที่บ้าน ไหนเนาะเห็ดกอครับ ไม่ใช่จมูกวัว จมูกวัวดอก ที่เขาบานนะ นี่ครับ เป็นดงเขาเลยนะครับนี่ดงจมูกวัว นี่ ครับอยู่นี่ เห็ดกอนะครับนี่ นี่เยอะแยะเลย นี่ นี่ด้วยครับนี่ เยอะโอ้ย นี่ กำลังสวยเลย นี่ นี่ครับนี่ นู่น เห็นไหม นู่น อ๋อ เห็นไหมตะลิฝั่งนั้นเห็นไหม พักก่อนนะครับดูพี่ชาย ได้เห็ดไข่สุดยอดเลย
อันนี้สงสัยบัน
ผมไม่ได้เตรียมน้ำเตรียมอะไรมา
หอม
ไม่ไม่เอามาเออ
ใหญ่จริง
ซื้อแล้วแหละแต่ว่า
จึงทม
พูดถึง
โอ้เริ่มเริ่มสัตว์สัตว์เจือนแล้วนะ นี่ครับ เนี่ย
แต่แต่ยี่ก็ถาม
หาได้ชั่วโมงกว่าๆนะครับเรามาพักทานข้าว
เจริญแต่มามัน
นี่
โอ้จึงผมเนาะ
มันได้กับปิ้งเตี้ยเลยเนาะ
นี่
ผมเมนเนาะ
เจียละ
นี่
ใหญ่เนี่ย
ไว้ที่นอนอยู่
นี่
โน้ตเดินโดนหนูหนูเด้งเดิน
เดี๋ยวเรา พักแป๊บหนึ่งแล้วเราไป
เจ้ากระนูบอลดุก
จะไปเก็บต่อนะครับ
ปูนเนี่ยเนาะ ขนาด
เรา กำลังจะเข้าป่าอีกรอบนะครับ
เกียร์อันนี้ตุ๊
เห็ด อะไรเอ่ยเห็ดครก นี่ครับไหน ไหนนะไหนอะไร
หนูยังไม่เห็นเลย นี่นี่
เห็ดกอ
อันนี้ ก็นี่
เห็ดกอ
นี่นี่ ดูดูนิสัยน้องฉัน
เราไม่เคยเผื่อแผ่ญาติ
ไอ้กู
เก็บเก็บนะเก็บทางนี้นะจ๊ะผมมาทางนี้แล้วว้ายเอ้ยนี่ไงนะเห็นเราก็มาแย่งนานะครับ
แล้วบอกว่าไม่แย่งไง
ว้าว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  เยอะมากเลยนะครับ นาเจ้าเคยเตะเองไหม นี่ครับ นี่ครับ
โอ้ยสนุกจังเลยสนุกจังเลย
เราแย่งกันนะครับ
เนี่ยการเรื่องงานนี่
ไหนนอ
ไหนเนาะ
ไหนเห็ดเห็นมีเลย นั่นไงเห็ด ใช่ไหม ใช่จริงด้วยเก็บก่อนครับกอแดงเห็ดกอนะครับดูสิ
ดูสิ
ไหนนะ
นี่
โอ้โห
นี่นี่
มันประสาทเจือนเลยเนาะ
นี่ เออมันเหมือนอะ
นี่นี่นะครับนี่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  เก็บเลยนี่เก็บเลยนี่
งอบ้างเถอะนะ งอบ้าง
อือฮะ
อันหนึ่งก็ได้
อืมเยอะเลย
อ้าว ไปไหนก็ไปก็ไปไหนก็ไป น่าเจียหน่อยนะ
เยอะเยอะครับเยอะ เห็ดกอเห็ดกอ เห็ดอร่อยเลย <laughs> เอาที่เห็นก่อนดิ
ไม่เอาเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหลานจะแย่งนะ
ไม่แย่งใครหรอก
อันนี้ อันนี้อ่ะปุ๊บโอ้
พี่แกน่ะห่วงไม่ให้หนูแย่เดี๋ยวแกจะเอา
อื ม เดี๋ยวเราจะไปหากันนะครับให้แกเก็บไปก่อน ดำเลยครับ
แล้วตรงนี้เป็นสิบดอกติดกัน
ดูสิ
อืมดูสิ
ไหนนะ
อืม นี่ต้นนั้นเก็บไปแล้ว
แล้วครึ่งหนึ่งแล้ว
อืม อืม
สวยนะครับสวย
อืมเอาได้หมดนะคะ
เพราะเขาแข็งดอกดอกเห็ด
เห็ดแห้ง แข็ง
กึ่งกึ่งแข็งกึ่งกึ่งแห้งนะครับ
อืมอืมอืม
นี่ตรงนี้ด้วย
อืม ที่มันรับไปสิบดอกเป็นแบบไหนเมื่อกี้เอง
ตอนครับนะเห็นเป็นโพรงเลย
ออกเยอะ แล้วมาออกเยอะน่ะแล้วนี่อีกนะเนี่ยกัดพวงเลยอ่ะ
นี่นี่นี่ นี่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  นี่นี่โอ้
ว้าว
เยอะแยะเลย โอ้สวย เยอะแยะเลยครับ โอ้
เก็บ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 
เก็บปุ๊บละเอียดป๊อป
เก็บ
ทางนี้ให้แกเก็บทางนี้นะครับผมจะไปเก็บทางนี้นี่หนึ่งดอก
อืม อืม ว้า
โอ้มันอยู่ใต้หินนะนะ
ว โอ้ใต้หินน่ะ
มันอยู่ใต้หิน
หาเลยหาเลย
โอ้ บังนะครับมันบัง บังกล้องนะครับ โอ้ย
ขนมแม่ดิ่งจะโดนก็
นี่ดูสิ
อืม
อือหือ สวยอ่ะแสดงว่าผมผมเห็นทางนั้นสองดอกทางนี้มันมันเยอะทางนี้แต่มันไหลไปหาผมทางนู้นสองดอกเฉยเลย
มันไหลไปใช่ไหม
เออโอ้นี่ครับนี่เดินเหยียบมาได้ยังไงสมเกียรติ
นี่มันมี
นี่ นี่ครับนี่ โอ้ หาอีกก่อน
อ๋อเนี่ย
เห็ดกอครับ ครับก็เห็ดกอนะครับ
ต้นตะกอแดง
ทางนั้นอะไรนะ
อันนี้ อันนี้ข้ออึ่งค่ะอืมข้ออึ่ง
ก็เอ อยะชนกัน
นี่นี่เจอกันนี่นี่ข้ออึ่งนี่ อืมได้ตะกออึ่งได้ก็ข้อแดงนะคะอู้นี่อันนี้ข้ออึ่ง
นี่ นี่กอแดงเห็ดกอ
อืม อืมนี่ โรต้นน้อยโรต้นอืมอืมดูดิ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเก็บที่ผมเห็นตะกี้ครับ
อืม
มาหานะทุกครั้งก็จะเห็นเห็ดเองนะครับ
อืมได้สองเด้งเลยนะครับ
อืม
อะไร
นี่
แน่
อืม
ก็ให้รอก่อนใครก็ชนะรอ
นี่เห็ดกอ ทางนี้ด้วยนะครับ
ได้ตะกอนเลยได้ตะข้ออึ่งนะคะ
อืม
สองเด้งนะคะวันนี้
และตรงนี้ด้วยนะครับนี่ อืม
เกิดอะไร
เห็ดกอ เห็นต่อจากนานี่แหละมันไหลมาทางนี้
สนุกจังเลยสนุกจังเลย หมดยัง ข้ออึ่งดู
ไปนะครับนี่
รถเหยียบไง
สวย
สวยมากๆแห้ง
เห็ดกอเห็ดกอมันเป็นถ้ามันจางๆเห็ดกอ
อืม อืม
สวยครับสวย so beautiful
Beautiful
<laughs>
อ่ะ
วันนี้หาเห็ดสนุกมากเลยนะครับโอ้ยได้ค่าดูได้ค่าถ่ายคลิปด้วยนะครับ
ให้หนึ่งดอก ได้ค่ะค่าถ่าย
รู้อย่างงี้ไม่ให้รอ
เช่
เห็ดดำนะครับ อืม ดอกสวยๆเลย <laughs> ทำไมไม่ชัด นี่ครับ เกือบเต็มแล้วนะครับ ตรงนี้ดอกนึง อืม โอ้นี่ด้วย ข้ออึ่งนะครับอืม ข้ออึ่งนะ ข้ออึ่งนะครับ ทางนี้ด้วยนะครับนี่ นี่ นี่ กองไว้ก่อนครับ เยอะอยู่ ไม่ต้องครับ ไหนเมื่อกี้ตรงไหนอีก ดอกตุ่มๆเอาหมดครับ หาก่อนนะครับ เห็ดดำครับตุ่มๆ ครับตอนนี้เราออกจากป่าแล้วนะครับไม่ใช่ออกจากป่าสิเรากำลังจะออกจากป่าครับไปไปรถ เนี่ยไปทางนี้นะรถอยู่ทางนี้ เนี่ย นี่เดินไปเดินมาเหลือสี่คนนะครับ
หายกันหมด
นี่นี่ได้เห็ดประมาณนี้เลย
ก็มีกระเปยเฮ้ที่บ้านก็เจียนเจียนเลยเขาส่งเนาะ
นี่ นี่จะแล้วแล้ว
อืม
เราไม่ได้กระเจียนนี่นี่ไง
เราไม่ได้กระเจียนเหรอ
นี่ครับเห็ดวันนี้
น่าจะเยอะเลย
วันนี้ที่เขากระโดงนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย